จี่หนังเศษออกดำๆแบบนี้แล้วเอาไปทุบสีมันก็จะเป็นอันนี้แล้วเอาไปต้ม ทั้งเทือกอะ เอาใบแป้งนัวใส่
ได้ผักมาน่า
แม่ มันไม่หลุดน่ะ
จี่หนัง จี่หนังเศษออก สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน อันนี้โบอิงสีเห็ดเอาะหนัง กระดูกหมูเหลือ โอ้บ่อย ควัน เสียงไอ้บิวกะไอ้บิวกะให้อยู่ อันนี้เขาก็จี่หนังก่อนอ่ะ เผาหนังจี่หนัง จี่หนังแล้วก็เอาไปทุบ ไปทุบแล้วก็จึงเอาอันไปต้มให้มันอ่อน แล้วก็จึงเฮ็ดออกได้ เผาให้มันดำๆเลยดำๆแบบนี้แล้วเอาไปทุบ ดำๆคือถ่าน หลังจากเขาทุบแล้วเขาก็จะได้ รูปหน้า หนังเป็นแนวนี้เนาะ ขิวควันไฟ ทุบแล้วล่ะ สีมันก็จะเป็นอันนี้แล้วเอาไปต้ม ทั้งเชือกอะ รสชาติมันจะออกเค็มน้อยนึง เค็มๆนัวๆกินกับข้าวเหนียวแซ่บ อันนี้อันนึง ให้มันดำไปแล้วเอาไปทุบ
แม่ว่ะ
แล้วแล้ว
ที่จะไปกินน้ำบ้านด้วยงูนะ
หลังจากซอยแล้วแล้วก็เอามาล้าง ล้างแล้วก็เอาไปต้มใส่หม้อ อันนี้หนังเขาก็ได้สุกแล้วเนาะ บาดต้มมันนั่น เวลาออกหันมันก็จะอ่อนลงอีก ส่ำนี้ก็ได้ละ ประมาณชั่วโมงกว่าพู้นแหละ หาอีกล่ะ เก็บผักตามบ้าน มีหยังก็ใส่ไปเนาะ เก็บผักหอม เก็บอันยอดใบแป้งนัว ยุงหลายๆช่วงนี้ ยามฝนยุงหลาย มันเลยอยู่สูงเว้ย เอาใบแป้งนัวใส่น้ำ อื้อ ยุงไม้ เก็บเก็บไปเออยุงยุง เก็บเก็บให้ไปว่ะ เปลี่ยนมาเอาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยอดอ่อนหลายกว่า ตัวนี้ ดูแปะคอไก่นะ แห้งตัดแห้งปง คันบ่ตัดแล้วมันก็แก่ มีผักหยังก็เก็บใส่เนาะ สูตรบ้านเราบ่ได้ตายตัว ตกแลงมาแล้วยุงหลายแล้วนะ เอาผัก kale ใส่นำ ผัก kale ไดโนเสาร์ มันบ่งามล่ะ เอายอดมันไปนำ หอมเป ได้ผักมาน่าจะครบแล้ว อันนี้มะเขืออัน อีกแนวหนึ่งนะบ่มี เลยใส่มะเขือนี่แล้วก็มะแข้งมะเขือนี่คือสิบ่ได้ใส่ดอกย้านไอ้บิวกินบ่ได้ อิหยังบิว <laughs> ไปไป ยังยัง ไอ้บิวให้ กลับบ้าน ไปไปย่างย่างย่าง เก็บกับผู้ชาย แม่สิเฮ็ดเอาะเฮ็ดเอาะกิน
อ้อหยัง
เอาะหนังใส่หมู
อ้ออ้อหมูหมู
โดยเอาะหมูหมู
บูบูบู
แซ่บแซ่บ
บู
แซ่บแซ่บ
บู
เอาหน่อไม้ก่อน เอาหน่อไม้อยู่ข้างบ้าน หน่อนี้ก็ได้เลยติ โอ้ยลืมเอามีดมาเนาะ อืม เอามีดมาปาดนี่ออก บัดนี้เราสิมาตำข้าวเบื่อข้าวเบื่อเราก็จะมี ตะไคร้ อ่าผักเทียม ผักบัวแล้วก็ข้าวเนาะข้าวมา เอากะปิใส่นำ กะปิ ไปรีเอาติบข้าวออกมาให้แน่ อุ่นได้บ่ข้าว อันนี้ข้าวเบื่อเรา บ่ได้ตำหมากเผ็ดใส่ ย้านบิวกินนำบ่ได้ มีแต่สิตำหมากเผ็ดใส่นำหลัง ข้าวเบื่อ อันนี้หนัง หนังที่ว่าเราต้ม ผัก ผักนี่เราใส่ผัก kale อันนี้ใบแป้งนัว ผักขม มะเขือ มะแข้งเนาะ แล้วก็ผักอีตู ผักอันอิหยัง หอมปี จักหน่อยสิไปเก็บอัน ใบขี้หูด สิตั้งชื่อเมนูนี้ว่า เอาะ เอาะอิหยัง เอาะหมูใส่ใบผัก kale ใส่หนังสิวะ <laughs> เอาข้าวเบื่อลงใส่เนาะ ข้าวเบื่อที่เราตำ อันนี้มีซี้น กระดูก หน่อไม้เราต้มบ่จืดปานใดเอาหน่อไม้ลงใส่เนาะ ลงใส่ก่อน ใส่แป้งนัว ปลาแดก เอาหนังลงไปเลย เอามะเขือกับมะแข้งลงก่อนอ่ะ เอาผักลงใส่เลยขั้นตอนสุดท้าย เอาะผัก kale เอาะใส่ผัก kale ผัก kale เป็นผักเพื่อสุขภาพ ผัก kale ซุป superfood เรียบร้อย สองหน้า เอาะของหมูอิง ใส่กระดูก กระดูกหมูแล้วก็ หนัง ผักตามบ้านเนาะ มื้อนี้พิเศษใส่ผัก kale อันนี้เขาแบ่งออกให้ไอบิว แล้วเขาเอาเห็ดลงใส่ มาเด้อกินข้าวนำโบอิ้ง อันนี้ของบิว บ่ได้ใส่หมักเผ็ด อันนี้ใบอย่างเลยเดี๋ยว ใบอย่าง ไปพูดหน่อย
โอ้เต็มแล้ว
เต็มละ
กินได้บ่
ได้
ได้ ว้าวแซ่บจังจ้า เบิ่งมัน
นี่จะนอนไวได้
ฮะ
นี่จะนอนไว
เอา อืม แม่ มันไม่หลุดน่ะ
โอเค
แม่
โอเค